ทุกคนตอนนี้มันเริ่มไหม้เริ่มแบบว่าเนียนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ก่อนส่งให้มันดูเลย
โอ้พี่แม่งอะไรวะเนี่ยโอ้เพิ่งซื้อมาเอง
รู้ยังไงว่าพี่เอามา
โอ้พี่จะเอาไงกับผมวะเฮ้ย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเสือชอบแกล้งครับทุกคนตอนนี้ครับผมใช้มือถือถ่ายนะครับเพราะว่าแบบขับรถมาแบบคิดแผนอะไรได้แบบว่าแบบคิดได้เลยอ่ะคือเห็นจานทีมใช่ไหมครับทุกคนลงคลิป เกี่ยวกับกระเป๋าGUCCIแบบราคาแบบเกือบ 30,000นะผมแบบรู้สึกหมั่นไส้ว่ะใช้ของแพงอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดแผนว่าผมจะแกล้งน้องแล้วเพราะว่าแบบในคอมเมนต์น่ะแกล้งจานทีมหน่อยแบบโคตรเยอะเลยนะเยอะพอๆกับ ANJ เลยเผลอๆเยอะกว่าด้วยซ้ำผมเลยจัดให้นะเพราะว่าผมรักคนดูไงทุกคน โอเคผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะไปตามหากระเป๋าครับแล้วคือเอากระเป๋าทำให้เหมือนว่าผมอ่ะผมจะแกล้งน้องในการเผาใช่ไหมผมจะไปซื้อกระเป๋าปลอมมาทุกคนซื้อกระเป๋าปลอมมาเผาเลยเผาจริงๆเลยไฟลุกเลยแบบคือนึกสภาพป่ะเราเผาไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่านั่นมันคืออะไรแต่ผมจะให้หลงเหลือให้รู้ว่านั่นคือกระเป๋าเว้ยแต่กระเป๋าของจริงอ่ะผมจะเอาไปซ่อนคือคนแบบเพิ่งซื้อมาได้แบบยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งอ่ะยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งมันต้องรักอยู่แล้วเพราะมันแพงใช่ป่ะเงินทุกบาทมันหายากนะครับต้องลำบากออกเรือไป <laughs> ไม่เกี่ยวอะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปหาซื้อกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับว่าผมจะแกล้งน้องยังไงไม่ค่อยหล่อเลยกล้องเนี่ยแต่ก็รักคนดูเหมือนเดิม <laughs> โอเคว่าไปหากระเป๋ากัน
15 minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านกระเป๋าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีกระเป๋าแบบไหนบ้างครับทุกคนไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนดี แต่ว่าของทีมมันเป็นทรงนี้ไว้ทุกคนเราเป็นสีดำแล้วก็อันนี้เอาใบนี้แล้วกันครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าแล้วนะครับบอกเลยว่า คลิปนี้แบบฮาแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปที่บ้านจานทีมกันเราไปเอากระเป๋าของจริงไปซ่อนกันครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านจานทีมนะครับบอกเลยว่าคนนอนตื่นสายหรือว่าแบบไม่ตื่นสักทีต้องโดนนะครับผมนี่ครับผมนี่คือของปลอมที่ผมจะเอามาเผานะผมจะเผาจริงๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมไปขโมยGUCCIก่อนอยากจะบอกว่าเขาเก็บของไม่ค่อยดีอะบ้านนี้นะเขาวางแบบเฉยๆของแบบมูลค่าแพงก็ยังแบบวางไว้ข้างล่างอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันมีแต่คนกันเองนะครับก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดว่าผมจะเอาไปเผาแต่ว่าผมจะเอาGUCCIไปซ่อนก่อนไปงั้นเดี๋ยวเราไปเอาGUCCIไปซ่อนกันครับทุกคน ไปทุกคน อันนี้แม่ครับสวัสดีครับ <laughs> แม่ผมจะมาเอากระเป๋าลูกแม่ไปเผาแล้ว <laughs> แกล้งเฉยแกล้งเฉยแม่นี่ทุกคนไปละโอ้ปึ๊บ นี่ครับผมไปรีบไปก่อนดีกว่า <laughs> ไปก่อนแม่ ทุกคนนี่ครับนี่คือGUCCIแท้นะครับผมเอาไปซ่อนก่อนผมก็จะเอาซ่อนไว้รถนี่แหละผมไม่เอาไปซ่อนไว้ในที่ที่ไม่ดีหรอกนะครับผมก็ซ่อนไว้รถผมเลย นี่ฮะ เอาซ่อนไว้เลยเดี๋ยวซ่อนไว้ละนี่แล้วกันนะซ่อนอย่างนี้แหละเพราะว่าไม่อยากแกล้งแรงมาก โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนงั้นตอนนี้แล้วครับเรากระเป๋าไปซ่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่กระเป๋าที่ผมจะเผานะครับเราจะต้องทำการตั้งกล้องให้เนียนที่สุดนะครับเราต้องใช้กล้องหลายตัวเลยนะครับมีทั้ง GoPro มีทั้งกล้องใหญ่นะครับนะแล้วอาจจะใช้มือถืออีกนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนียนอยู่แล้วราชาแห่งการแกล้งขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมทุกคนไปลุยกันเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับผมจะเริ่มเผาแล้วนะแต่ผมมีเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับเพื่อแบบป้องกันนะครับแล้วก็จะมีสายยางเพื่อดับไฟด้วยนะผมจะจุดจริงๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมซ่อนกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะโอเคนี่เลยซ่อนไว้ก่อนเนียนๆเนียนๆผมไม่สังเกตหรอกโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้กล้องถ่ายให้ดูด้วยนะระยะใกล้นะครับ นี่ครับทุกคน ผมต้องเผาแบบไม่ให้เหลือสีน้ำเงินนะเดี๋ยวเขาจะจับได้นะครับทุกคนโอเคผมจุดไปแล้วจุดไปแล้ว เดี๋ยวให้มันไหม้เยอะๆก่อนนะครับแล้วผมจะโทรหาจารย์ทีมนะทุกคน
15 minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้มันเริ่มไหม้เริ่มแบบว่าเนียนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ก่อนส่งให้มันดูเลยแชะ แชะ โอเค
โอ้พี่แม่งอะไรวะเนี่ยโอ้เพิ่งซื้อมาเอง
ทุกคนขอเยอะไงก็ทำเพื่อคนดู ตอนแรกพี่กะจุดเล่นๆเว้ย
พี่เล่นอะไรของพี่เนี่ยเพิ่งซื้อมา30,000เองเนี่ยแล้วเมียผมตีด้วยนะ
30,000เลยเหรอเอ้าพี่คิดว่าแบบ 2-3 พันเดี๋ยวพี่ซื้อให้คืน 2-3 พันอ่ะ เฮ้ยจะเศร้าอะไรวะเนี่ยแค่กระเป๋าใบเดียว
โอ้กระเป๋าใบเดียวบ้านพี่ดิ30,000นะพี่ถ้าผมซื้อมาหลักพันผมไม่ว่าพี่เลยนี่30,000นะพี่
โหจะเครียดทำไมวะแค่กระเป๋าใบเดียวเว้ยแค่ทำ
ผมอ่ะกลับบ้านมาเลยปะผมไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาเฮ้ยทีม
ผมถามจริงพี่ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอพี่เอากระเป๋าผมมาเผาเนี่ยฮะ
เอามันเป็นคอนเทนต์ดีไงเผาGUCCI แบบคลิปแกล้งไงทีมมันก็แค่เผาเฉยๆเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้
ผมไม่จะพูดอะไรกับพี่แล้วว่ะ
เอ็งรู้ได้ไงว่าพี่เอามา
พี่จะเอาไงกับผมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ทีมแค่แกล้งเลยใจเย็นดิวะยิ้มไปก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย พี่บ้าพี่เล่นอะไรของพี่เนี่ย
ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้มันก็แค่กระเป๋าใบเดียว
โอ้โห ผม ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มันก็ไหม้ไปแล้ว
สักทีไหม
<laughs> ใจเย็นดิวะ มันไหม้ไปแล้วมันไหม้ไปแล้วเนี่ย
พี่ไปซื้อมาให้ผมเลยแล้วผมไม่ได้คืนนะ ผมว่าพี่ต้องมีสักป้าผมบอกเลย
มันก็แค่กระเป๋าใบเดียวเอง
ว่าผมจะแอบเมียซื้อได้พี่
กระเป๋าเนี่ยนะ กระเป๋าเนี่ยนะ
พอผมจะขอมันซื้อได้กว่ามันจะให้ผมนะ
ใบเท่าไหร่
30,000
มันแพงตรงไหนชี้ดูนี่มันแพงตรงไหนใบเนี้ย
โอ้พี่มัน
เนี่ยมันก็ไหม้ไปแล้วเนี่ย
เป็นของแบรนด์น่ะพี่โอ้โห ถ้าพี่ไม่เผาขอยเนผมจะไม่พูดเลยเว้ย
ฮะเผาหอยเนมเหรอ ไม่มันก็เผาไปแล้วตอนแรกพี่ไม่ได้ตั้งใจเว้ยทีมกระเป๋าสีอะไร
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
กระเป๋าสีอะไร ไม่มันแพงตรงไหนใบเนี่ยถามมันแพงตรงไหน
ทำไมสีแปลกๆวะ
มันแพงตรงไหนกระเป๋า ก็ถ่ายอยู่นี่ครับผมกล้องหนึ่งตัว
โอ้โหเหี้ยเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนี
ไม่หัว เฮ้ย
ไปนี่ก่อนนี่ก่อน ไปนี่ก่อน
เฮ้ยพี่อย่ามาเล่นกับผม
อันนี้หนึ่งตัว
พี่อย่ามาเล่นกับผม
เดี๋ยวพาไปดูในป่านี่
เฮ้ย
ได้ดูในป่าในป่าตัวหนึ่งเห็นยัง นี่อยู่นี่
เอา
อันนี้ก็ซูมเอาดูอันนี้เดี๋ยวไปถามความรู้สึกดีกว่า
กระเป๋าผมอยู่ไหน
มาทุกคนคือโอ้โหดูดิซูมดิซูมไปไกลมากอะผมซ่อนไว้ไกลมากเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันจะเอาไม้ตีกูเลยอะทุกคนมันจะเอาไม้ตีผมเลยเมื่อกี้คิดดูว่าโคตรโหดเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทีมกระเป๋าเองอะพี่เอาไปซ่อนแล้วเอาไปขายใบ
ผมไม่ไหวแล้วผมบอกเลย เฮ้ย อยู่ไหน
3,500
ผมพี่ผม
ยอ
ไม่ไหวนะ
กระเป๋าพี่เอาไป
หลายรอบนะ
ไม่
ผมจะไม่ได้แกล้งพี่เลยนะพี่ผมแล้วนะ
ทุกคนดูสภาพคือแบบคือคนแบบว่ามันหน้ามืดตามัวครับแบบว่าคือแบบไม่ยอมดูให้ดีนะครับว่ากระเป๋ามันจริงผมดูผมยังเหลือไว้อีกหนึ่งนะแต่คือจังหวะนี้ที่แบบแม่ก็เห็นไงแล้วแม่ก็แบบพี่บอกแม่แล้วด้วยเอาง่ายๆคือแม่ร่วมมือด้วยนะครับเพราะแม่ก็เห็นผมออกมาแล้ว
โอ้
<laughs> รู้สึกไงเมื่อกี้
ไม่ก็เดี๋ยวรอเอาคืน ถ้าอยากให้ผมเอาคืนพี่เสือนะรอดูเลยช่องผมอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวไปเอากระเป๋าคืนก่อน
พี่นี่2 คลิปแล้วนะ
สองคลิปเหรออันนี้คือเพิ่มเลเวลมาไงอันแรกวันนั้นผมแกล้งมัน fail ไงถือว่าไม่นับ fail ไงไอแมวอ่ะไปเอากระเป๋าโอ้โหกระเป๋าเก็บไว้รถอย่างดีเลย กระเป๋าเก็บไว้รถอย่างดีครับผมโอ้โหไม่มีแบบว่าบุบสลายครับ
โอ้โหลูกพ่อ อะไรพี่กลับบ้าน
โอ้
ไม่ไหวละ กลับบ้านไปเลย บอกเลยนะพี่อย่าเล่นอะไรแบบนี้นะจะพัง จะวาย พี่ก็แอบเอากระเป๋าเขาไปฝากวันเต
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็ทำตามคำขอแล้วนะครับก็มีแม่ร่วมมือนะครับเพราะแม่เห็นเอากระเป๋าไปนะใช่ไหมครับแม่ <laughs> โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เลยครับว่าอยากให้แกล้งอะไรอีกนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องจานทีมด้วยนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มนะครับ <laughs> อยากให้แกล้งอะไรก็คอมเมนต์มานะเยอะๆเลย
พี่วันหลังเราแกล้งอิ่มดีกว่าอย่ามาแกล้งผมเลย
อะไรนะ
แกล้งอิ่มเนี่ยอุ้ย
ตอนนี้หันกล้องไม่ได้ปะหันไปเลยนะหันไปเลยนะ โอเคทุกคนก็
อิ่มหน้าสด
เดี๋ยวเพิ่งตื่น
อิ่มหน้าสดอ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว นี่คือเพิ่งตื่นไงคือ
เออแบบหน้าสดเลยหน้าสด
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะทีมมันก็เพิ่งตื่นนะครับไม่งั้นไม่โดนหรอกเนี่ยเขาเรียกว่า
ไม่ผมอาบน้ำกำลังจะไปบ้านเนม
อ๋อ
พี่โทรมาจังหวะเลยนะ
<laughs> โอเค
ลงมานี่พี่เฟลแล้วผมบอกเลย
ใช่เหรอ
เออ
ไงโอเคครับซึ่งทุกคนตอนนี้ผมมารับทีมนะครับจะไปบ้านเนมกันเดี๋ยวไปทำคลิปที่บ้านเนมต่อครับจะมีคลิปอะไรก็รอดูในช่อง MNJ นะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายแม่ครับบ๊ายบายนะครับ <laughs> เฮ้ยฝั่งโน้นด้วยคนที่โดนอ่ะ
กินอะไรครับ
<laughs> ดู เมื่อกี้
วันหลังแกล้งแรงๆกว่านี้อีก
มันจะเอาไม้มาตีพี่คิดดูดิโคตรโหดอ่ะ อะไร
ไงกับผมเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทีมแค่แกล้งใจเย็นดิวะยิ้มไปก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน